โรงเรียนบ้านนาหลวง สอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับ ได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน โดยการบริหารงานของนางหยาดทิพย์ซีซอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหลวง สอง การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีกิจกรรมการปรับปรุงหลักสูตร และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ครู นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน เพื่ออภิปรายสรุปผลในการพัฒนาข้อดี ข้อด้อย และพัฒนาครั้งต่อไป ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning และนำเทคโนโลยีสู่ชั้นเรียน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีการใช้สื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย การส่งเสริมกิจกรรมทางวิชาการ ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการขับร้องเพลงไทยสากลหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ได้รับรางวัลผลการทดสอบ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันบรรยายธรรมระดับจังหวัด กิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในชุมชน กิจกรรมการเข้าค่ายวิชาการ ให้นักเรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมการสานตะกร้าพลาสติก เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์ในงานอาชีพที่นักเรียนสนใจ และเหมาะสมกับศักยภาพของตนเอง การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานสี่ฝ่าย มีการบริหารจัดการให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และการบริหารบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำไปปรับปรุง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นวัตกรรมทางการบริหารการจัดการสถานศึกษา พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้มีการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยใช้นาหลวงโมเดล ดังนี้